พบกับวินัยสายล่าดังเช่นเคยครับวันนี้พามาแย่รูปลาไหลครับ นี่ครับ ดึงแล้วครับ ดึงไปแล้วครับ ครับ บืดบืดไปแล้วครับบืดครับ ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับอยู่ไหมครับ สู้ครับมีสู้ครับ มีสู้ครับ อุ้ย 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 เจอแล้ว อุ้ย อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ อยู่ครับผม ออกมาแล้วครับนี่ แต้ม ว้า เสร็จอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับไม่รู้ เจ้า อย่า แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยครับ